วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดธรรมมงคลนะครับ วันนี้ก็จะมากราบอัฐิหลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อวิริยังนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคล แล้วก็จะเช็คราคาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับ
You make me feel so.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมนั่งรถเมล์จากคลองเตยนะครับ นั่งรถเมล์สาย สี่สิบห้า นะครับกำลังจะเดินทางไปที่วัดธรรมมงคลนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่อวิริยังนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเดินทางไปเช็คราคาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เดี๋ยวเราตามไปด้วยกันนะครับ การเดินทางวันนี้นั่งรถเมล์นะครับการเดินทางมาวัดธรรมมงคลก็ง่ายมากนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ ถนนสุขุมวิทแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เข้าไปในซอยปุณณวิถี ยี่สิบ นะครับสำหรับใครที่จะมาวัดธรรมมงคลมาง่ายมากนะครับ นี่ครับรถเมล์ที่ผ่านมีหลายสายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปโน่นครับซอยตรงนั้นผมลงรถเมล์ตรงนี้ต้องเดินมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงจะถึงปากซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตามผมมาครับ หลังจากลงรถเมล์แล้วเราก็เดินมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะถึงสุขุมวิทร้อยหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปก็ยี่สิบบาทครับ หรือใครอยากนั่งสองแถว แต่สองแถวมันไม่เข้าถึงวัดนะครับมันจะไปลงปากซอย แล้วก็เดินไปต่ออีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ได้สองวิธี แต่ผมว่านั่งนั่งวินมอไซค์เข้าไปก็สะดวกดีครับ นี่วินมอไซค์ก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครขับรถส่วนตัวมาก็เข้าไปได้เลยนะครับ สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งมอไซค์ก่อนนะครับ นั่งมอไซค์รับจ้างครับนี่ครับผมมาถึงวัดแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นก็เป็นเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์พระวิริยะมงคลมหาเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ชั้นบนสุดบรรจุพระเกศา และก็พระอุรังคธาตุนะครับ และก็พระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศบังกลาเทศ ฐานเจดีย์เป็นทรงสี่เหลี่ยมสูง เก้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด เมตรนะครับ มี สิบสี่ ชั้น ประกอบด้วยห้องแสดงพิพิธภัณฑ์ ห้องสมุด และก็ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็วิทยาลัยราชภัฏ ส่วนฐานเจดีย์เป็นโรงเรียนครูสอนสมาธินะครับ เป็นสถาบันพลังจิตตานุภาพ ประกอบด้วยห้องเรียนขนาดใหญ่รองรับนักศึกษาครั้งละประมาณ ห้าร้อย คนเลยนะครับ แล้วก็มีห้องเดินจงกรม ห้องนั่งสมาธิ แล้วก็มีถ้ำวิปัสสนา ในโบสถ์มีพระหลวงพ่อดำประดิษฐานอยู่ให้คนมากราบไหว้และนั่งสมาธิวิปัสสนาด้วยนะครับ แต่วันนี้ทางวัดเขาจะ กำลังบูรณะอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าชมนะครับ เสียดายเหมือนกันครับ โอกาสต่อไปถ้าผมมาอีกผมก็จะพาเข้าชม แล้วก็ขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู และชมวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีบอกเพื่อนๆนะครับ จะมีเบอร์โทรทางวัดและก็ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจวัตถุมงคลจะได้เช่าบูชาโดยตรงจากทางวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงศาลา แปดสิบสี่ ปีนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมและเช็คราคาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ วันนี้เพื่อนๆสนใจอยากได้อยากเช่าบูชาวัตถุมงคลก็จะมี ไอ ดี ไลน์ ของทางวัด และก็เบอร์โทรนะครับ ติดต่อเช่าวัตถุมงคลได้นะครับ ตรงนี้เป็น ยันนกคุ้มนะครับ ตรงนี้ไม่บอกราคานะครับ แต่พระหยกหน้าตักห้านิ้วราคา หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นหยกนะครับ ก็ราคา จะแพงหน่อยนะครับ นี้สี่หมื่นนะครับ สามนิ้วนะครับ เป็นพระหยกนะครับ เป็นหยกแท้ สวยมากนะครับ แบบ สองพัน ก็มีนะครับ พระคงหยกแล้วก็พระลบหยกนะครับนี่ สองพัน นะครับ เล็กๆ เป็นวัตถุมงคลทรงคุณค่านะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ต่อไปก็จะหายากนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคา สามพัน นะครับ พระอวโรกิเตศวรโพธิสัตว์ หรือว่ากวนอิมหยกนะครับนี่ ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งชุดเลย สามพัน นะครับ ด้านบนก็พระเบญจภาคีก็ สามพัน นะครับเป็นเนื้อหยกนะครับ ได้ทั้งชุดเลยนะครับ สามพัน ตรงนี้พระหยกมหาพุทธาภิเษก พระหยกใหญ่นะครับก็ สามพัน นะครับได้ทั้งชุดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยนะครับได้ยกชุดเลยนี่สามร้อยนะครับ เหรียญที่ระลึกร้อยหนึ่งปีชาตการ หลวงพ่อวิริยังนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ เป็นเหรียญกลมๆนะครับสวยนะครับ แล้วก็นี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มีทั้งหมดสามเหรียญนะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งแล้วก็อัลปาก้าแล้วก็ทองทิพย์นะครับ อันนี้ สามพัน นะครับเป็นพระกิ่งหนึ่งร้อยปี หลวงพ่อวิริยังนะครับเนื้อนวโรหะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ สามพัน นะครับ มาตรงนี้เป็นกำไลหยกหุ้มเงิน ชุบทองไมคอนนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หุ้มเงินแล้วก็ชุบทองไมคอนเป็นเนื้อหยกนะครับแล้วก็พระลบหยก สองพัน นะครับเลี่ยมเงินชุบทองไมคอนนะครับแล้วก็พระคงหยก สองพัน แล้วก็กวนอิมก็ สองพัน นะครับ ด้านบนพระ สมเด็จหยกแกะซุ้มโค้งนะครับก็ สี่พัน นะครับนี่ แล้วก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วตรงนี้เป็นพระยันรักขีสองร้อยนะครับพระยันรักขีนะครับ นี่ครับ พระยันรักขีสองร้อย แล้วก็ นี้พันห้านะครับ พันห้าเป็น พระหยกรูปเหมือนสมเด็จ พระยานวชิโรดมนะครับรุ่นพิเศษนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อวิริยังนั่นแหละครับนี่ครับ นี่ที่แขวนหน้ารถนะครับ ที่แขวนหน้ารถ หนึ่งพัน นะครับพร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบนี้ หนึ่งพัน แล้วก็นี่น่าจะเป็นยันอะไรนกคุ้มหรือเปล่านี่ ยันนกคุ้มยันนกคุ้มห้าร้อยนะครับพร้อมกรอบนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ด้านเมตตานะครับนี่พยันอิติปิโส ห้าร้อยนะครับ พยันอิติปิโสนี่ครับ นี้บูชาสองร้อยห้าสิบนะครับ ที่ระลึกร้อยปีนะครับร้อยหนึ่งปีนะครับ ของหลวงพ่อวิริยังนะครับ ตรงนี้เป็นพระรูปเหมือนผงหยก ร้อยหนึ่งปีสามร้อยนะครับ บางรุ่นก็หมดไปแล้วนะครับที่เห็นว่างๆนะหมดไปแล้วนี่หนึ่งร้อยนะครับ พระผงสมเด็จนะครับ เอ้ยพระสมเด็จผงหยกนะครับผงหยกขออภัย นี่มีพระรอดก็ราคาหนึ่งร้อยสองร้อย เป็นพระ นางพญาผงหยกก็มีนะครับส่วนมากก็ทำจากผงหยกแล้วก็แหวนสองสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ ด้านบนนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญสวยนะครับ แล้วก็นี่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ รุ่นพิเศษ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ แล้วด้านบนนี้น่าจะได้ทั้งชุดนะครับ ห้าร้อย นะครับ พระผงหยก นี่ก็ ห้าร้อย นะครับ ได้ทั้งชุด ทั้งหมดก็มี ห้า องค์นะครับ นี่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ตรงนี้ หนึ่งพัน ก็คงเป็นทั้งชุด นี่ สองพัน เหรียญนี้นะครับ พญางิ้วดำนะครับ มาตรงนี้นะครับ สามพัน พระสมเด็จนางพญาปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ นี่ นี่ครับ สามพัน นะครับ นี่พระทุ่งเศรษฐี พศเดียวกันนะครับ สองพันห้าร้อยสิบ ก็ สามพัน นะครับ ด้านบนนี้ หนึ่งร้อย นะครับ นี่ หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้พระผงไม้เท้าหลวงปู่มั่น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็หลวงปู่มั่น สองพัน ก็มีนะครับ เป็นเหรียญ นี่ครับ พระหยก หนึ่งร้อย เป็นเหรียญพระหยกนะครับ นี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นชุดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มี หกร้อย มีราคา สี่ร้อย ก็มี มี หนึ่งพัน นี่ สามร้อย นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ ของวัดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ นี่ก็ หนึ่งร้อย นะครับ นี่ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จฐานสิงห์ นี่เป็นพระนางพญาก็มี หนึ่งร้อย นะครับ แถบนี้ แล้วก็ สองร้อย ก็มี นี่ นี่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะครับ ผงรอห้าหินอ่อน ผงหยกรอห้า หนึ่งร้อย แล้วก็ ผงหยกทูบ หนึ่งร้อย นี่ หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ พระสมเด็จ พระทุ่งเศรษฐีนี้ สามพัน นะครับ นี่ พระสมเด็จพิมพ์ คะแนน สามพัน นะครับ พระทุ่งเศรษฐีหยก หกร้อย พระพุทธหยก ห้าฉลองนะครับ หกร้อย เหมือนกันนะครับ นี่ เป็นเนื้อหยก นี่ก็รอห้า หกร้อย หัวแหวนหยก สองร้อย นะครับ สำหรับเอาไปทำหัวแหวนนะครับ เป็นหัวแหวนหยกเล็ก แล้วก็หัวแหวนหยก หกร้อย หัวแหวนหยกกลาง หนึ่งพัน ก็มีนะครับ นี่ครับ ตะกรุดหยก หกร้อย นี่พันสอง แหวนหยกใหญ่ พันห้า ชอบวัตถุมงคล แบบไหนก็ ดูไว้นะครับเพราะวันนี้เรามีเบอร์โทร และก็ ไอ ดี ไลน์ ของทางวัดนะครับนี่กวนอิมหยกก็มีหกร้อย หกร้อยนะครับ นี่หกร้อยครับ มี หนึ่งพัน ก็มี มี หนึ่งพัน มีหกร้อย นี่ พระสมเด็จหยก หนึ่งพัน พระนางพญาหกร้อย นางพญาหยกนะตรงนี้เป็นหยกนะ นี่ครับหกร้อยนะครับพระสังกัจจายหยก นี้ สามพัน ครับ สามพัน นี้ได้ทั้งชุดนะครับนี่นี่ก็ สามพัน พระเบญจภาคี นี่ สามพัน นะครับ นี่ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ของทางวัดธรรมมงคลนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ อยากได้วัตถุมงคลไว้เป็นที่ระลึก ก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็พูดคุยกับ เจ้าหน้าที่ทางวัดนะครับนี่ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับสแกนได้เลยครับ แล้วก็ผมก็จะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ ติดต่อเบอร์ได้นะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ นี่เป็นแหวนลัคคีหนึ่งร้อยปีเนื้อเงิน สองพัน ก็มีนะครับ มี สองพัน มีหกร้อยนะครับเป็นประเภทแหวนนะครับ แล้วก็เนื้ออัปปาก้าห้าร้อย เนื้อทองเหลืองก็มีนะครับนี่ มีให้เลือกนะครับ วัตถุมงคล เข้าพุทธาภิเษกทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นวัตถุมงคลนั้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางนะครับตารางวัตถุมงคลประเภทแหวนนะครับนี่ จะเขียนบอกไว้ที่หมดก็มีนะครับ ตัวหนังสือแดงๆเขาบอกว่าหมดนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็ ดูไว้นะครับ แล้วก็ สแกน ไอ ดี ไลน์ หรือโทรมาก็ได้นะครับ นี่ครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วตอนนี้ก็จะขึ้นไปกราบพระพุทธรูปภปรนะครับหรือหลวงพ่อองค์ดำนะครับ หลวงพ่อองค์ดำหรือพระพุทธรูปภปรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพ สยามบรมราชกุมารีในขณะนั้นนะครับ แล้วก็สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ก็เสด็จมาเททองหล่อเพื่อเป็นพระประธานในวิหาร ตรงมหาเจดีย์รัตนโกสินทร์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบกันนะครับเพื่อนๆ เขาให้เข้าหรือเปล่านี่ ประตูปิดอยู่ น่าจะเข้าได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกประตูหนึ่งก่อน ประตูนี้ก็ ปิดอยู่นะ เดี๋ยวไปเข้าประตูนี้แหละครับ ก็น่าจะเข้าได้อยู่นะครับ เห็นเขา บอกเข้าได้อยู่ นี่นี่ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไป นี่ครับ ด้านในโบสถ์ ในโบสถ์ตอนนี้ก็จะมีเก้าอี้มาตั้งอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ทางวัดจะมีงานอะไรหรือเปล่านะครับ หรือเอาไว้ให้ญาติโยมมานั่งสวดมนต์ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับบริเวณภายในโบสถ์ ก็จะมีรูป หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ พระป่าสายปฏิบัติหลวงปู่มั่นนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่มั่นนะครับ ก็จะมีรูป พระป่าสายปฏิบัติรอบโบสถ์เลยนะครับ อยู่ในโบสถ์ นี่พระมหารัชมังคลาจารย์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชม พระพุทธมงคลธรรมสีไทยนะครับ หรือพระหยกนะครับ เป็นพระพุทธรูปหยกเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ สร้างจากก้อนหยกเขียวบริสุทธิ์ น้ำหนัก สามสิบสอง ตันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใครยังไม่เคยมาก็จะได้เห็นนะครับวันนี้ เขาบอกหยกที่ เอามาสร้างพระ ถูกขุดพบที่เมือง แวนคูเวอร์นะครับ ประเทศแคนาดานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับ เป็นพระพุทธรูปหยกเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เป็นหยกเขียวแท้ๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ ก็ประดิษฐานอยู่ณ ศาลาหลวงพ่อหยกวัดธรรมมงคลนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ แวะมากราบขอพรสักครั้งก็ยังดีนะครับ เป็น พระพุทธรูปหยกเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่สร้างจากก้อนหยกเขียวบริสุทธิ์น้ำหนัก สามสิบสอง ตัน นอกจากมีพระพุทธรูปหยกแล้วก็มี เจ้าแม่กวนอิมหยกด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้ครับนี่ สวยงามมากนะครับ ช่างแกะฝีมือดีมากเลยครับ เป็นหยกจากประเทศแคนาดา เพื่อนๆมีโอกาสก็มากันได้นะครับ สุขุมวิทร้อยหนึ่ง วัดธรรมมงคลนะครับ สวยงามมากเลย เป็นหยกแท้ๆนะครับ ก่อนกลับผมก็จะไปกราบอัฐิ ธาตุของ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดมหรือหลวงพ่อวิริยังนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในเลยครับ หลวงพ่อวิริยัง เดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลนะครับ เกิดวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่บ้านพักบริเวณสถานีรถไฟปากเพลียว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นสถานีสระบุรีในปัจจุบัน ท่านเป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องเจ็ดคนนะครับ ของท่านขุนเพ็ญพาด ชนารมนะครับ และนางมั่นบุญทีกุลนะครับ หลวงพ่อท่านก็ได้มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชรานะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกา สามสิบสอง นาทีนะครับ สิริอายุร้อยปีกับ สิบเอ็ด เดือนนะครับ สิบห้า วัน แปดสิบ พรรษานะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆกราบอัฐิธาตุของท่านนะครับ สำหรับตัวผมแล้วก็เคยมากราบท่านสมัยท่านยังไม่มรณภาพนะครับ เคยมากราบท่านรู้สึกว่าประมาณ สองสามครั้งนี่แหละครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ